สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะทุกคนวันนี้ก็มีของแซ่บๆมาฝากอีกแล้วเนาะส้มตำทุกคน บ่กินบ่ได้ส้มตำนะกินดูแท้อย่าเพิ่งเบื่อเด้อทุกคนเอ้ยของมักเนาะทุกคนเนาะ นี่ส้มตำวันนี้เราก็จะมีแบบนี้ส้มตำไข่เนาะไข่ต้มแล้วก็มีหอยแมลงภู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมู หมูรมควันทุกคนนี่ เนาะส้มตำของเรากับแกล้มเรานี่ก็จะมีผักกาดเนาะ นี่ ทุกคน อันนี้หมูรมควันเด้อทุกคนเด้อ นะ มาทุกคนแซ่บๆนำกันเนาะทุกคน แซ่บๆ วันนี้ก่อนเรากี่กินกันแล้วก็มาเรียนภาษาเยอรมันเนาะคำว่ากินเนาะ มาพูดกันภาษาพูดมาเรียนกันทุกคน กิน กินภาษาเยอรมันว่าอย่างไงเนาะทุกคนกิน ภาษาเยอรมัน essen ทุกคน essen กิน essen กินเนาะทุกคน <laughs> ได้ยัง essen <laughs> โอเค เราก็ท่องไว้ทุกคนเดี๋ยวแล้วหลังคลิปเราก็จะมาพูดพร้อมกันอีกทีเนาะทุกคนนะอ่ะตอนนี้เราก็มากินกันเลย อืม แซ่บๆ กินทีไรก็แซ่บทุกทีทุกคนส้มตำ หมูรมควันทุกคนนี่เขาจะอันทำเป็นแผ่นบางๆนี่เลยไง หมูที่เขาไปรมควันแล้วเขาก็ เอามาซอยๆเนาะทุกคนใส่เครื่องซอย แซ่บๆทุกคนเนาะ หอยแมลงภู่ ที่เขาแก๊สแล้วแช่แข็งทุกคนอยู่เนี่ย มาทุกคนแซ่บๆนะกันทุกคน <laughs> อืม อืม อืมนี่ครับหมูพ่อมทุกคน กรอบกรอบ อืม อืม แซ่บทุกคน อืม แซ่บคักทุกคน อืม แซ่บครับทุกคนนะ กากหมูกับกากหมูของเยอรมันทุกคน คนเยอรมันเขาก็กินกากหมูคือกันเนี่ย แซ่บหมูอบควัน อืมแซ่บ เบิดเกลี้ยงตับคือเก่าคนเลย ส้มตำ แซ่บคัก ไข่ต้มแก้เผ็ดเนาะอืม อืม แซ่บทุกคนแซ่บครับ คลิปนี้มันหยุดบ่ได้เนาะทุกคน มันแซ่บหลาย กินส้มตำขาดตอนมันนี่บ่แซ่บ เอาละทุกคนที่นี่เผ็ดจัง โอ้ยกินส้มตำเผ็ดทุกคนเผ็ด <laughs> มาที่นี่เราก็จะมาทวนคำเนาะ พูดไปพร้อมกันเด้อทุกคน เร็วๆๆเผ็ดจัง <laughs> พูดไปพร้อมกันนึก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 ได้ยัง เอาหนึ่งสองสาม Essen หนึ่งสองสาม Essen หนึ่งสองสาม Essen ทุกคน ท่องท่อง Essen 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 แปลว่ากินเนาะทุกคน โอเค คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ละแค่นี้เลยทุกคน บ๊ายบาย